ผ่านครึ่งทางของปี สองพันยี่สิบ มาแล้ว ปีที่โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งโลกมีปัญหามากที่สุด นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองก็ว่าได้ และก่อให้เกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตามมา ที่ส่งผลกระทบไปทุกอุตสาหกรรมทั่วโลก รวมถึงธุรกิจยานยนต์ ที่แต่ละค่ายรถยนต์ ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด นั่นทำให้ปี สองพันยี่สิบ นี้ ยอดขายรถยนต์ของทุกค่ายตกต่ำ หรือลดลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ที่ถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง โดยเฉพาะตลาดรถกระบะปิกอัพ ซึ่งมีจำหน่ายทั้งขนาด full size และ mid size เราลองมาชมกันว่า ในสถานการณ์แบบนี้ รถกระบะปิกอัพรุ่นใดที่สามารถครองตลาดสหรัฐอเมริกาได้ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ เริ่มจากอันดับที่ สิบสาม GMC Canyon รถกระบะขนาด mid size ภายใต้บริษัท General Motors บริษัทแม่ของ Chevrolet สามารถทำยอดขายใน หก เดือนแรกได้ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยแปด คัน อันดับที่ สิบสอง Nissan Titan รถกระบะขนาด Full Size ทรงบึกบึน ที่คาดว่าจะเป็นต้นแบบของ Navara หรือ Frontier โฉมใหม่ สามารถทำยอดขายไปได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน อันดับที่ สิบเอ็ด Honda Ridgeline เราอาจจะไม่เห็นรถกระบะ Honda ในตลาดอื่นๆ แต่ที่อเมริกา รถกระบะขนาด Mid-Size รุ่นนี้ทำได้ไม่เลว กับยอดขายในครึ่งปีแรกที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้า คัน อันดับที่ สิบ Nissan Frontier หรืออีกชื่อหนึ่งในต่างประเทศว่า Navara ที่แม้ว่าในสหรัฐอเมริกา Frontier จะมีรูปโฉมที่ดูล้าสมัยกว่าคู่แข่งไม่ต่ำกว่า สิบ ปี แต่นิสสันน่าจะพอใจกับตัวเลขยอดขายล่าสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ก่อนที่จะกลับมากระตุ้นตลาดครั้งใหญ่ด้วยการเปิดตัว Frontier ใหม่ภายในปี สองพันยี่สิบ นี้ อันดับที่ เก้า Jeep Gladiator รถกระบะขนาด Mid-Size ที่ได้รับรางวัล รถกระบะปิกอัพแห่งปี สองพันยี่สิบ ของอเมริกาเหนือ มาพร้อมกับยอดขายที่ทิ้งห่างอันดับที่ สิบ มาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คัน อันดับที่ แปด Chevrolet Colorado ที่เพิ่งประกาศลาจากตลาดเมืองไทยไปเมื่อต้นปี แต่ที่สหรัฐอเมริกาทุกอย่างยังเป็นปกติ กับยอดขาย หก เดือนแรกที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คัน อันดับที่ เจ็ด Ford Ranger รถกระบะยอดนิยมของโลกรุ่นหนึ่ง ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดอีกครั้งในสหรัฐอเมริกาในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ ซึ่งผลงานที่ออกมาถือว่าทำได้ดี ด้วยตัวเลขยอดขายที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คัน อันดับที่ หก Toyota Tundra รถกระบะขนาด Full Size จากหนึ่งในค่ายรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในอเมริกาแล้ว ตลาดรถกระบะอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Toyota โดยใน หก เดือนแรก Tundra ถูกจำหน่ายไปได้ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ คัน อันดับที่ ห้า Toyota Tacoma ในประเทศไทยมี Hilux Vivo แต่ในอเมริกา Toyota ทำตลาด Tacoma ในฐานะรถกระบะขนาด Mid-Size ที่แม้ว่าจะอยู่ในคลาสเดียวกันกับ Hilux แต่รถทั้งสองรุ่นนี้มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกันพอสมควร สำหรับยอดขายในครึ่งปีแรก Tacoma ทิ้งห่างที่ หก แบบเท่าตัว ไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด คัน และถือว่าเป็นรถกระบะขนาด Mid-Size เพียงรุ่นเดียวที่อยู่ในระดับ Top ห้า ในด้านยอดขาย หก เดือนแรกของปีนี้ อันดับที่ สี่ GMC Sierra รถกระบะขนาด Full Size อันดับต้นๆของอเมริกา ที่มียอดขายนำที่ ห้า มาได้อย่างเฉียดฉิว ที่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยสามสิบสาม คัน อันดับที่ สาม RAM Pickup รถกระบะขนาด Full Size จากค่าย เอฟ ซี เอ หรือ Fiat Chrysler Automobiles ซึ่งมักจะอยู่ในระดับ Top สาม ของอเมริกา สามารถทำยอดขายในครึ่งปีแรกได้ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสาม คัน อันดับที่ สอง Chevrolet Silverado ที่ปีนี้สามารถทำยอดขายแซง RAM Pickup ขึ้นมาเป็นที่ สอง ได้ เมื่อเทียบกับช่วงเวลา หก เดือนแรกของปีก่อน คืออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ซึ่งอันดับที่ สอง และ สาม น่าจะเป็นการแข่งขันที่น่าจับตามองมากที่สุด เพราะสามารถสลับตำแหน่งกันได้ตลอดเวลา ถือว่าเป็นแชมป์ตลอดกาลก็ว่าได้สำหรับอันดับที่ หนึ่ง Ford F-Series ที่ครองแชมป์มายาวนานถึง สี่สิบสาม ปีในสหรัฐอเมริกา ซึ่งไม่เพียงเป็นรถกระบะปิกอัพที่ขายดีที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในบรรดารถยนต์ทุกประเภทอีกด้วย และถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะมีใครทำยอดขายแซง F-Series ไปได้ กับยอดขายใน หก เดือนแรกที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ทิ้งห่างที่ สอง อยู่ถึง หนึ่งแสน คันเลยทีเดียว และ Ford เองก็เพิ่งเปิดตัว F-Series โฉมใหม่ไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน นั่นทำให้รถกระบะ Full Size รุ่นนี้จะทำยอดขายทิ้งห่างคู่แข่งได้มากขึ้นไปอีก สำหรับรถกระบะปิกอัพ สาม อันดับแรก ยังเป็นรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย โดยอันดับที่ สี่ ลงไป จะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นๆ ที่มีทั้งรถยนต์นั่งและรถกระบะปิกอัพผสมกันไป สำหรับอันดับยอดขายของรุ่นรถยนต์อีกกว่า สามร้อย รุ่นที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกา ใน หก เดือนแรกของปีนี้ สามารถดูได้จากลิงก์ของเว็บไซต์ cardebuts ดอท คอม ใต้คลิปนี้พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ